สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
อาร์ต พศุฒม์ อัปเดตแผลที่เบ้าตา หลังชก เท็น ไฟท์ เท็น ซีซั่น สอง หลังจากที่ประเดิมคู่แรกกันอย่างสนุกดุเดือดกันมากเลยทีเดียวสำหรับ เท็น ไฟท์ เท็น ซีซั่น สอง ระหว่างดอมอายุ สี่สิบสาม ปีจากทีมสีดำ ปะทะกับรุ่นน้องอย่างอาร์ต พศุฒม์อายุ สามสิบหก ปี จากทีมสีขาว ปรากฏว่าหนุ่มดอมเอาชนะหนุ่มอาร์ตไปได้สำเร็จ ท่ามกลางหลายคนเป็นห่วงหนุ่มอาร์ตที่หน้าเปื้อนเลือด เบ้าตาเขียวช้ำปากแตก ซึ่งล่าสุดอาร์ต พศุฒม์ก็ได้โพสต์คลิปโชว์แผลที่ตาล่าสุดแบบชัดๆ หลังจากได้รับบาดเจ็บจากการขึ้นชกว่าที่เป็นเยอะตอนนี้เพราะแต่ก่อนเคยเป็นแผลจากรถล้มที่แข่งรถสมัยเมื่อวัยรุ่น เวลาโดนอะไรกระทบแรงๆจึงช้ำง่ายกว่าปกติ ฟันยังอยู่ดีทุกอย่างในร่างกาย safety อย่างดีครับ พร้อมแคปชั่นได้อ่านทุกคอมเมนต์ขอบคุณครับ คลิปคือเมื่อวานรูปคือวันนี้ครับ สบายมากๆ นั่นเองล่ะค่ะ